สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เต้ยลาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องชาวคำเขื่อนแก้วให้กำลังใจจังหวัดซอดแจ้งเลยครับพี่น้อง หลากหลายมากหน้าหลายตาครับพี่น้องครับ หลากหลายนะครับ หลากหลายมากหน้าหลายตานะครับ สำหรับพี่น้องชาวคำเขื่อนแก้วที่ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ พี่น้องครับ จุดพลุวาเลนไทน์บ่ โอเค มื้อแลงสิซื้อบักกะเทียมมาปาเล่น เขาจุดพลุวาเลนไทน์บ่ <laughs> วาเลนไทน์ มันวาเลนไทน์ มีแต่ผู้ที่เป็นบ้า
ไปไต่หนูค่ะ ไปไต่หนูค่ะ
อีหยังล่ะ มันวาเลนไทน์จะไปไต่หนูนะ
เอาจนจนให้คน
มาหมานแท้ ป้าด จะว่าหนี น้องรถไทยหมานมาก
<laughs>
ไม่ยังระบาด
แต่ถ้าได้น้องมาประคองคงดีกว่านั้น
ช่วยด้วยครับ ยักษ์เข่าเหลิน
เออ
ยักษ์แข้งเหลินนะครับ ตอนนี้
ผู้หนึ่งหัวเข่าซ้ำ ผู้หนึ่ง
ตอนนี้กำลังปฐมมัธยมพยาบาลอยู่นะฮะ
ผู้หนึ่งอัน
Good morning
ผู้หนึ่งหัวเข่าเขียว ผู้หนึ่งน่ะแข้งแตก
ยักษ์สิกินเฮามาเร็ว
ยักษ์บ่กิน ยักษ์รุ่นนี้ ยักษ์อ้วน
จังได๋สิกินได้หั่น
เสียใจเด้อ
เฮ็ดไหนสิ อันเฮ็ดไหนสิอื่นได้
ยักษ์รุ่นนี้กินหนูก็กินหนูซิ่งพุ้นเด้อ
อ้วน เขาอ้วนธรรมดาเด้อเนี่ย
เป็นหยัง
เป็นจังได๋
อ้วน อ้วน
วะ มื้อวานจะได้จังเอาบักกล้วยกับบักอันฮุงสุกมาให้ยักษ์
มื้อนี้เราตู้พระไปก่อน
มันเป็นอาหารหมู ฮู้จักบ่
อันเอาบักนัดไปให้ยักษ์กิน ยักษ์ก็ปอกบ่ได้ปะเนี่ย
แม่
ยังบ่มีปัญญา
ทีหลังเอาบักทุเรียนเขาสิปอกเอง
เอาเขียวเห็นกันย้อนติ
บักทุเรียนเอาแขวแหนเขากันย้อน เพราะว่าฟันข่อย
กูเห็นสูสองคนย่างมา กูหัวรัดเลยกูว่า กูแท้ๆ กูว่า อีห่าสู
กูว่าแล้วผู้ใดเอามาให้ซุมนี่ติ
พี่เอ๊ะจะซุมมุนเห็นละอันแต่ว่า
อ้าย จะแม่นมาแกล้งยักษ์คัก
เอากะมื้อนั้นบักกล้วยกับบักนัดกับมันมันติล่ะ
ฮู้จักว่ายักษ์แกง ฮู้จักว่ายักษ์ ฮู้จักว่ายักษ์แกงแซ่บก็พากันแกล้งยักษ์
จนได้บอก บ่บัดเอาไปคล้องให้เขาแล้ว บางนั้นพอสุกก็ขึ้นมา ขึ้นมา
<laughs> โอ้ย ท่านั้นก็ถ่ายคลิป เดี๋ยวถ่ายนำแน่ พอฟันโทรศัพท์ไอโฟนใหม่ก็ได้
ผู้หนึ่งอัน ผู้หนึ่งหัวเข่าเขียว ผู้หนึ่งน่ะแข้งแตก พี่น้องเอ้ย
เออ
สองเสี่ยวศูนย์
เปลี่ยนมือกันล้ม เปลี่ยนมือกันเหตุ
ไปนี่ดูบนมันจะมี
ผู้ละเหตุการณ์แต่ละมือแต่ละเดย์
เอาไอ้คนเอือไก่คือมีเครื่องเดียว
เพิ่นโกน
ม
จะเอาหยังบอกคำ
ี
นี่คือคำตอบสุดท้ายเกมเศรษฐี
เอา เอาเอาเอา
เอาที่ล่ะ
เอาเอาที่ละ
เอาที่ล่ะ
เอาบ่
เออหมูกับมดอะไรจะเกิดก่อนกัน
เอา
เอา
แพ้ก็มันไข่รถตัว
<laughs>
แพ้ก็มันไข่รถ
แค่คนบ่ได้ได้ยินนะ
เสียเปรียบกับซ้ำ
เฮ้ย
ไม่ได้ตุ๊บเดียวกูเอา หมาหมา
บาสหาชมมวย เป็นตะนอกแต่เฮ้ย
มันจอก
เออ
เข้า
ยกเดียวเลยนี่
ใส่เข้า
เป้าน้ำ
นี่ มันอาจสิสั่นแน่น้อยไม่ต้องตกใจ
<laughs> ยกเดียวเลยเป้าน้ำ
แม่ให้มาหน่อย ส้นสูงจังไดจังให้มาหน่อยให้ไว้ต้องบอกมาให้จัง170
ฮะ มุ่นแม่ไหมาโน
เอามี
มุ่นแม่ไหมาโนมเต็มเอิก
ไม่ได้ยินลาล่าบ่ลูก
เอิกเต็มศอก
ใช่แม่
ใครจังไดจังกล้ากินมึงกูมึงเลย
ฟ้าพี่น้องอาจจะจำไม่ได้อันนี้น้องซินดี้เด้อ
พ่อบันกันแล้วกับไข่จังไดจังกล้ากินฉัน
ทั้งไข้ทั้งอ้วกทั้งแบบต่อ
นี่
โอ้ยกินยาแล้วใช่ไหม
เอาแสดงว่าอาหารว่าเขากระลำใส่ เขาต้องไปควักใส่ถิ่มเขาเอาอาหารไว้
เปลี่ยนใส่เลย
เขาต้องไปเปลี่ยนใส่เทียม
มึงเรียนวิทยาศาสตร์กับผู้ใดดูนี่มึงเรียนชีวะกับผู้ใด
ฮะ
อันแสดงว่าอาหารพวกเขากำลังใส่อันกำลังสิดีเลยเด้
กำลังสิดีนะ
เออ
โคกใส่ทิม
ไส้ออก
<laughs>
โอ้ยใส่ชีวิตตอนยังไงบัดนี้มันมีใส่
เอาก็ต่อตรงแล้วเนาะ
เฮ็ดคือจังเฮ็ดคือจังอะ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงบ่
บอต่อตรงแม่กินแล้วออกเลยแม่
โอ้เป็นจะแสบ
ไม่ต้องย่อย
เฮ็ดคือสร้างบ่บ่มี
แทนสุด
ไม่ต้อง
ลำไส้บ่มีลำไส้ใหญ่คือสร้างบ่
โอ้ยไฟโอ้ย ไฟล่ำใส่ต่ออีกต่อแล้วต่ออีกอยู่มันบ่
บ่เป็นสร้างนี่
สร้างใด
สร้างใหญ่นั่นน่ะ
สร้างใหญ่บ่มันกินแล้วมันออกเลยบ่
มันจะเป็นพุงเลยเข้าไปในพุงมันเลย
นะอัน
โอ
สังเกต้บ่เห็น
มือรับไประวังขายักนะเด้อลูก
สังเกตเบิ่งเส้นหญ้ามันว่ามันบ่มุนเด้
ขายักกำลังอันกำลังเดียง
โอ้อีหลีติพอ ปาด ขนมประกาศว่ามาจากกาฬสินธุ์เขาก็บ่ฮู้ได้นี่ เขาฮู้อยู่ใส่เสื้อผู้ไทยเขาฮู้อยู่ กาฬสินธุ์แน่นอน
บ้า
ฮะ
ไปต้องเรียนกันละสิเลย
เป็นหยัง
พวกอย่างมันออกนาห้าน
เป็นหยัง
เขาสิฆ่า
ตำกัน
<laughs>
ข้างนอกคันได้บอกให้พ้นน่ะเนาะ
ไล่
แค่
อะไรคือว่าตาสันไม่มาเป็นตาสัน
มันเป็นอะไรลูก
ลูกว่าสันอย่างเงี้ยมาตาสันกูจับพอหลอดปะว่าใส่มาผู้นี้กับผู้นี้กันแล้วผู้สอนกันแล้วผู้สามกันแล้วผู้สี่กันแล้วกูจับพอหลอดบอ
หนาบ่ขึ้นจะคน
หนาบ่คุณจักคน
คนไปทั้งแม่เขา
อีหนึ่งมาจากขอนแก่นหนึ่งมาจากกาฬสินธุ์มื่อไหร่ไปแล้วกาฬสินธุ์อีหนึ่งมาจากขอนแก่นหนึ่งมาจากมหาสารคาม
ดี
ไปหาไปท่วมบังเดียวกันย้อนบ้านผัวอยู่กาฬสินธุ์
แสดงว่านี่ย่ำบอกไปหนาห้านเอามือสี่ไปหานิ้วของสี่นี่ถือเมียพญาหลอดปัดสุนิ้ว
ปาด
สี่ไปนี่ถือปัดสุนิ้วตีมันหยังล่ะพ่อเมีย
เนี่ยจะได้มาคือสีข้าวขอบคุณกิน
นี่แหละอยู่มาโดนเขากระดกสิล่ะ
กินข้าวปุ้นข้าวนั่นเนาะ
อยู่มาโดน
อยู่มาโดนกับมันนั่นสิล่ะก็ได้มันเงินมันเมีย
อาจารย์แบงค์เลิศมากเลยเปิดตัวพระเอกเอกรัตนบุรีไฟพึบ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  เปิดตัวตอนเตยล่านะแม่ ปาด
ใส่อยากเห็นเล่าดิ
เปิดตัวพระเอกเอกตอนเต้ยลาไฟปุ๊บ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  จากแหล่แล้วแหล่ก็เก่าเอียก ปาดผู้ใดมาเล่นไฟเปิดตัวพระเอกเอกรัตนบุรี โอ้ย ตั้งแต่แข้งแตกตั้งแต่ยางดู
โอ้ยแมวเป่าตัวนี้กับมึงกัน
โมเมนต์แมวเป่า
แมวเป่าล่ะ
แมวสือ
นี่คือเกียร์ดังบีกูกลัว
โอ้โอ้อุ้ย
แห่งท่าตาเหลี่ยมๆแห่งคือค่ะ
อุ้ย อุ้ยเขาเห็นนมพระเอก ปาด หัวนมอมชมพู <laughs> อ่ะ ยังก่อน
หัวออกจากผ้าห้องหัวออกจากหัวน้ำเลย ยาวยาวยาว
เอาใครต่อกับหัวอัน ใครต่อ
ฟ้าไม่ช้าเจอ ยาวหน้าไปดี ยาว ยาวมันทำ I love you ใช่อะ
โอ้ย
ตายอ่ะ ทำทาง I love you ใส่ยักษ์อ่ะมันไม่ไหวเลยอ่ะ ล้วงโทรศัพท์ออกมาเลยอ่ะ
ต้องชี้มืออย่างนี้เลยชี้แน่ชี้แน่
ต้องชี้มืออย่างเงี้ย
ผู้อื่นล่ะเขาได้ ดอกอันเฟื่องฟ้าดอกทองอุไรฟาดพระเอกแซมได้ดอกกุหลาบ
ดี
ดอกกุหลาบช่อหนึงบักใหญ่เลย
ไทย
เออ
ช่อนึง กาบักกี้เอาไว้เอา
การบอกเนี่ย
กล้ามใหญ่
กูเริ่มสงสัยแล้วล่ะ
กล้ามใหญ่ก็อีกเอามาให้เรา
ฮะ
กล้ามใหญ่ก็เลยอีกเอามาให้เราหน่อย เพราะเรามาแล้วพอ <laughs> ยาว
บีบหลังมือเขาบอก
เอาพี่น้องพอนัวหัวมวนครับ ไปเก็บของก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะแตกอีก <laughs> นะครับ อนุญาตเก็บของครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตเก็บของครับ
เออ โอ้ ขออนุญาตด้วยครับ
ขออนุญาต
เก็บเลยพี่
เดี๋ยวมันจะมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นครับขออนุญาตเก็บของก่อน นะครับ ซุมือก็ยากแต่น้ำตินเลยพี่น้องเอ้ย ยากคอนมองกลางยากคอนมองเก็บ นะครับ เออ ตอนนั้นก็สิปลาหามล่ำจังหน่อย เอา เออ เอาขี้ เออ80 ปีมานี่สาดใส่คลิปเทื่อนึง เอาพี่น้องแค่นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ